ครับ สวัสดีครับพี่น้อง YouTube สุขุสุคนครับ อยู่กับช่องตาล Channel ครับ เข้ามาเราชมแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์ให้หน่อยด้วยครับเด้อ โดนครับก็สิได้พอกันครับบ่ได้ถ่ายบ่มีเวลาถ่ายจักเที่ยครับพี่น้อง งานหลายครับ นี่ก็เป็นช่วงเวลามาหว่านข้าวครับนี่ ของผมหว่านแล้วครับ ออกได้สามใบแล้วครับของเจ้าของ <laughs> อันนี้มาหว่านให้ผู้อื่นครับ บ่มีเวลาเลยพี่น้องเอ้ย ถ่ายให้เบิ่งรถแมคโครก็บ่ไปถ่าย อยู่กับรถไถตลอดเลยครับ ช่วงนี้ มาปั่นนาครับ ปั่นนาไถนาอยู่จั่งซี้ล่ะ พุ่นรถอยู่ไกลๆพุ่น เป็นดิน ดินเหนียวครับ ดินเหนียวขี้มอนครับ คันฝนตกใส่ก็เหนียวครับ ติดผ่าน อันนี้กำลังพอดีครับพี่น้อง บ่ฝุ่นบ่หยังครับ โดนๆที่ได้ถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเวลา เดี๋ยวสิว่าหายไปไสอีกนั่นล่ะ <laughs> นี่ครับ ช่วงนี้เวลาหว่านข้าวผมบ่ค่อยมีเวลาถ่ายลงดอกครับ เฮ็ดงานอย่างเดียวครับพี่น้อง กลับไปฮอดบ้านก็เหนื่อย ล้าอาบน้ำกินข้าวนอน อยู่กับคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เหลือหลายครับ ยังบ่ได้หว่าน เพราะว่าพอสิหว่านฝนก็ตก หว่านเป็นบางเจ้า ซุปีนี้หว่านพร้อมกันหมดเลยครับพี่น้อง แต่มาปีนี้ครับ เป็นบางเจ้าครับ เดี๋ยวมาจากรอบหนึ่งก็พอแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ดินกำลังพอดีกำลังงามครับนี่ แดดออกพอดีครับ นี่แล้วจากนี้แล้วสิไปเล่นตมอีกครับพี่น้อง อีก อีกเจ้าหนึ่งเป็นนาตมครับ นาน้ำ ยากครับน้ำ ยากกับน้ำกับท่านี่ครับ ยามบ่มีก็บ่มีครับ บ่โทษไผดอก ยามบ่มีถามหาเขา ถามหาฝนครับ พอฝนตกแล้วไล่ฝนหนี <laughs> เป็นเรื่องของธรรมชาติพี่น้องเอ้ย แดดร้อนครับมื้อนี้ แมคโครก็อยู่ข้างหลังผมนี่ครับ บ่ บ่มีเวลาไปถ่ายจักเที่ย โอ้ยไปไกลแล้วพูนะ วิ่งเดียวได้ครับนี่ ไงครับน้าแถวนี้ วิ่งสบายเลยครับ วิ่งปั้นนี่โอ้ยมวนกุบแต่ว่าไถนี่ เชิงโดนครับพี่น้อง ปั้นนี่มันได้เร็วอยู่แล้ว มาแล้วครับ เปลี่ยนกันครับให้พ่อขับครับ เพราะว่าเจ้าของลงมากินข้าวเช้า ลงมากินข้าวเช้าเลยพี่น้องเพิ่งได้มากินนี่ ก็เป็น มื้อนี้วัน อาทิตย์ เวลา ห้าโมงครับเจ็ดนาทีนี่ งานหลายครับรถไถปีนี้ เสร็จจากปั่น ก็สิได้ไปไถให้ข้าเจ้าอีกครับพี่น้อง ไปไถต่ออีก ค่ำพอดีครับมื้อนี้ ขันบ่เหนื่อยเด้ ขันบ่เหนื่อยบ่ล่ะ คันเหนื่อยล้ามาแล้วอิหยังก็สิคร้านหมดแล้วครับพี่น้อง อ่ะจังใดก็ฝากกดติดตามช่องตาล Channel นะครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวคงลงคลิปให้อีกครับเดี๋ยวมีเวลาจะมาถ่ายเบิ่งใหม่ครับ จังใดก็อย่าลืมกดติดตามกันเด้อครับเด้อ ขอลาพี่น้องไปก่อนนะครับสวัสดีครับ